และนี่คือ power bank ตัวใหม่ที่จ้าบมากไม่เคยเจอที่ไหนเฟี้ยวแบบนี้มาก่อนเลย มันเป็นแบบถอดเหมือนถอดเปลี่ยนกระสุนได้อะเหมือนเรารีโหลดกระสุนช็อตกันอะไรประมาณนั้นนะครับนึกภาพไม่ออกใช่ไหมมาเดี๋ยวแกะให้ดู เดี๋ยวลองใช้ให้ดูเลยนะครับรับรองเพื่อนๆจะอยากได้ไปแน่นอนครับจากที่ธรรมดาเสียบชาร์จไปเฉยๆมันดูมีกิมมิคดูมีอะไรมากกว่านั้น แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนหลายคนน่าจะพอเคยเห็นบ้างนะครับ นี่มันจะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับอ่ะแกะกล่องกันไปสดร้อนๆเลยนะครับอ่ะมาดูกัน อันนี้มันไม่ได้มีชื่อเรียกไม่ได้มีอะไรด้วยนะ เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเป็น power bank กระสุนแล้วกัน power bank รีโหลดกระสุนประมาณนี้นะอ่ะสิ่งที่เขาให้มาทั้งหมดนะครับนี่อ่าสายชาร์จแน่นอนครับสายคล้องมือนะครับ ตัว เป็นตัว power bank ของเราอ่ะอันนี้นะครับ และส่วนตัวนี้ครับคือกระสุนที่เราจะเอาไว้ใส่ นี่นะครับ ให้มาสองก้อนนะอ่ามีด้านบวกด้านลบนะครับในในบวกในลบดูไงเนี่ยอ๋อนี่ลบเนี่ยนี่บวกนะครับอ่ะมาครับดูนะครับวิธีการใช้งานครับอืม แล้วกดลงงี้อ่า นี่ครับนี่ตัวนี้มันจะมีตัวนี้อยู่เห็นไหมครับแล้วกดลงกึ๊บอย่างนี้แล้วก็ใส่กระสุนเข้าไปนี่บวกเห็นไหม อ่าบวกด้านเดียวบวกแล้วก็ดูบวกเนี่ยพูดง่ายก็คือตัวลูกศรแหละเอาลูกศรเนี่ยใส่เข้าไปตามนั้นแล้วก็กดเข้ามาอย่างนี้ นี่แล้วเวลาชาร์จแบตทำอย่างไรล่ะ นี่นี่ตึ้งเห็นไหมเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วก็ใช้ชาร์จได้เลยครับจริงๆอย่างเทพเอ๊ะ ปึ๊บนะ เอ๊ะเสียบชาร์จได้เลย จึ๊บ เฮ้ย อย่างเทพ fast charge ด้วยนะเฮ้ย ไม่ธรรมดาดูดิอ่าแล้วพอแบตหมดทำไงรู้ไหมครับอันนี้เก็บก่อนนะอันนี้เก็บได้มันเปิดปิดเก็บได้นะครับต้องกดลงไปนิดนึงให้มันดังแก๊บอ่าแก๊บเงี้ยติดเวลาจะถอดแบตครับอ่าลองมือก็ได้ถ้าไม่ลองก็ปล่อยไปเลยก็ได้ดูนะ ถอดเปลี่ยนชึกใส่อันใหม่ชึกชึกชึกเฮ้ย อย่างจ้าบ้าใครคิดครับเนี่ยชึกชึกชึก โอ๊ยใส่ไม่ลง <laughs> กึบเห็นนะเอ้ยสุดยอดชึบเปลี่ยนจึบ จึบโอ้ยไม่ลงอีกแล้ว <laughs> บางทีมันต้องแบบต้องเราอย่าทำเร็วเกินนะครับเอ้ยผิดด้านมันเนี่ยอ๋อถูกแล้วปึ๊บ กึบ ประมาณนี้นะครับเท่มันสนุกตรงที่แบบได้ถอดใส่เนี่ยแหละ <laughs> เออคือมันแค่ทำเป็นกิมมิคให้เล่นสนุกขำๆเฉยๆนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าแบตมันหมดแล้วอ่ะเวลาชาร์จจริงอ่ะก็ต้องชาร์จผ่านจากตรงนี้อยู่ดีครับสายชาร์จ Type C ชาร์จเข้าตรงนี้อยู่ดีนะครับแต่หมายถึงมันแบบมันทำให้เราแบบมีเหมือนกระสุนได้เปลี่ยนเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันเท่อะพูดง่ายๆนะครับตัวเนี้ยมันคือฐานชาร์จนะครับอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีบอกไหม อ่าอ่าตัวนี้นี่คือรหัสของฐานไหมเนี่ย เอ้ยไม่เคยเจอแฮะ ปกติมันจะเป็นแบบเลขยาวๆฐานอันนี้มันจะเป็น ไอ เอ็น อาร์ สอง หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นี่นี่ ไอ เอ็น อาร์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ น่าจะเป็นรุ่นพิเศษของเขามั้งเออจะเป็นยี่ห้อนี้นะเป็นยี่ห้อ goojodoq นี้เลยนะครับ ตอนนี้ยี่ห้อนี้คือตีตลาดมากบอกเลย มีอุปกรณ์แบบเทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ยพวก power bank พวก เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์สายชาร์จหัวชาร์จเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง power bank หนึ่งตัวที่ แปลกประหลาดดีนะครับ ตัวเปล่าๆเนี่ยมันเบามากนะเป็นพลาสติกเบาๆไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่พอเปิดปุ๊บใส่ฐานปุ๊บนี่ ปรับมาพร้อมให้แบตเตอรี่ได้ เท่จ้าบ เปิดปึ้งชาร์จจึกจึกจึกมันดูเท่ครับอ่าติดตรงเวลากดลงนิดนึงมันกดยากนิดนึงต้องกดให้มันดังแก๊ปลงไปอย่างงี้งั้นไม่ติด ต้องแก๊ปลงไปเลย อ่าต้องแก๊ปอย่างงี้ถึงจะติดนะครับแล้วก็เวลาถอดเอามือรองก็ดีเดี๋ยวแบตมันกระแทกบ่อยๆมันจะเสื่อมมาปุ๊บนี่เปลี่ยนจึก จึก เท่อะ เออจ้าบมากครับจึกโอ้ อะไรครับก็เป็นแบบเท่ๆนะแต่เอาความจริงนะครับนึกในการพกพาอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่คือพกแค่นี้ได้แต่ก็ต้องแบบมีกระสุนสำรองพกต้องพกนี่เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งแล้วประมาณนั้นนะครับแค่มันก็ต้องแบบเพิ่มพื้นที่มากขึ้นนะครับแต่เหมือนด้วยความเท่เอาเพื่อนๆนึกภาพง่ายๆนะเรานั่งอยู่บนรถรถเมล์ กึ่ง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 เฮ้ยแบตหมดนี่นาหยิบขึ้นมาปุ๊บหยิบกระสุนมาใส่ ปุ๊บ เรามีคนมองเห็นเฮ้ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรนี่จับก่อการร้ายหรือเปล่าเนี่ยปุ๊บใส่กระสุนชึกชึก ชึกแล้วก็ชาร์จแบตมั่งเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ตลกดีนะมันก็แบบ มันดูเหมือนเหมือนนั้นไม่มีอะไรมากขึ้นอ่ะเวลาจะชาร์จแบตจากที่มันหยิบ power bank ออกมาเสียบปุ๊บจบใช่ไหมครับตัวนี้ก่อนก่อนเสียบขอเท่ก่อนขอแบบบรรจุกระสุนอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ จะลงรถแล้วถึงไปรถเมล์ปุ๊บเก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอเคไป ไปได้ อะไรอย่างงี้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับอ่ะเมื่อกี้นะครับในหนึ่งกล่องที่ให้มานะก็มีตัว power bank พร้อมแบตสองก้อนนะครับนี่สายของมือแล้วก็สายชาร์จนะครับรวมไปถึงคู่มือนะครับตัวนี้แบตเตอรี่กี่มิลลิแอมนะผมไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวก่อนซื้อมานี่ก็ไม่ได้รู้นี่ว่ามันมีกี่มิลลิแอมนะครับโอ้วันนี้รองรับชาร์จเร็วสูงสุดนี่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เลยนะครับอืมเกือบเกือบได้ fast แบบ super fast แล้วถ้าเป็นซัมซุงของผม super fast มันยี่สิบห้า ยี่สิบสองจุดห้าก็ได้เท่า fast เมื่อกี้ถูกต้องแล้วนะครับโอเคอ่าแบตเตอรี่ไม่มีบอกครับอืม เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ไม่มีไม่มีบอกจริงจังเลยจริงๆเหรอไม่มีบอกอะไรสักตรงเลย อ๋อนี่ครับ ห้าพัน มิลลิแอมครับ ห้าพัน มิลลิแอม น่าจะสองตัวตัวละ สองพันห้าร้อย แน่ๆเลย นะครับเพราะว่าที่ตัวแบตเตอรี่นี่ก็ไม่ได้มีบอกใช่ไหมเมื่อกี้นะจะดูอีกที เออเออ อ๋อตัวละ ห้าพัน เลยครับก้อนละ ห้าพัน นี่เมื่อกี้ผมก็ลืมมองไป ใช่ครับก้อนละ ห้าพัน เท่ากับว่าตรงเนี้ยเรามี หนึ่งหมื่น มิลลิแอมอยู่ในตัว นี่ หมดนี่มีหนึ่งหมื่นแล้วพกทีละหนึ่งหมื่นมิลลิแอมครับโอ้สบายบลือสะดือโบนะครับตรงนี้อ่าแต่พวกนั้นมันเป็นเรื่องรองครับเรื่องหลักๆคือมันความเท่ในการที่แบบเปิดออกมาใส่ปุ๊บแล้วก็ชาร์จอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความเท่มากกว่านะครับอ่ะก็เป็น power bank หนึ่งตัวที่ผมมาแนะนำที่ผมรู้สึกว่ามันจ้าบกว่าใครเพื่อนมันดูมีอะไรมันดูได้เล่นสนุกด้วยหยิบออกมาจับใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะก็แล้วแต่ความชอบนะบางคนอาจจะไม่ได้ชอบความยุ่งยากไม่ต้องต้องมาทำอะไรอย่างงี้เลย power bank ทั่วไปมันก็ปุ๊บเสียบได้เลยใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะอันนี้แบบต้องมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ความชอบคนไม่เหมือนกันบางคนชอบความเท่ความสนุกอะไรเงี้ยจัดได้นะครับตัวนี้อ่านี่ครับหน้ากล่องเป็นแบบนี้เลยสีเงินอย่างจ้าบเลยนะครับ goojodoq นี่แนวโมเดลนี่ครับ เอ ดี สี่ศูนย์หนึ่งสอง นะครับไม่ต้องห่วงผมมา list เขาที่ใต้วิดีโอทั้งสามแพลตฟอร์มเลยครับ Shopee Lazada TikTok นะจัดได้นะครับเยี่ยมอ่ะต่อไปนี้ครับการใช้แบตของเราก็จะเท่กว่าใครเพื่อนนะครับด้วยเจ้าสิ่งนี้เลย เจอกันวิดีโอหน้านะครับเป็นไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผมเจอของเจ๋งๆไปใหม่ๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับนี่ทิ้งท้ายกันด้วยอีกหนึ่งทีปุ๊บ ปุ๊บ ฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบ ปุ๊บ จึบ คึบฟึบ ปิ้ง มันจะไปเท่กับเอฟเฟกต์ในปากผมเนี่ย <laughs> ฮู้